ถอดรหัส ดี เอ็น เอ อัจฉริยะ ยี่สิบ บทเรียนเปลี่ยนโลกจาก Elon Musk เราไม่ได้กำลังจะพูดถึงแค่เรื่องราวของมหาเศรษฐีคนหนึ่ง แต่เรากำลังจะผ่าจักรวาลความคิดของชาย ผู้เดิมพันทุกอย่างเพื่ออนาคตของมนุษยชาติ จาก SpaceX Tesla Neuralink สู่กฎฟิสิกส์แห่งความสำเร็จที่เขายึดถือ นี่คือ ยี่สิบ บทเรียนชีวิตที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก การตัดสินใจ และศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ หนึ่ง อย่ารอโอกาสจงเป็นผู้สร้างโอกาส Create Don't wait คนส่วนใหญ่รอจังหวะที่ใช่ รอฟ้าเปิด รอให้ใครสักคนอนุญาต แต่ Elon Musk ไม่เคยรอ เขาถามคำถามที่ต่างออกไป ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเมื่อไหร่ ถ้าไม่ใช่เรา แล้วจะเป็นใคร ตอนที่เขาขาย PayPal ได้เงินมามหาศาล แทนที่จะไปนอนบนกองเงินกองทอง เขากลับทุ่มเงินทั้งหมดที่เขามีลงไปใน SpaceX และ Tesla สองบริษัทที่กูรูทั่วโลกตราหน้าว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่จะทำ เขาไม่ได้มองหาโอกาส แต่เขากำลังสร้างโอกาสที่โลกยังมองไม่เห็นขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง สอง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือข้อมูล Failure is data not defeat จรวด Falcon วันระเบิด สาม ครั้งซ้อน เงินทุนแทบจะหมดตัว พนักงานเริ่มสิ้นหวัง สำหรับคนทั่วไปนี่คือหายนะ แต่สำหรับมัสก์ทุกการระเบิดคือข้อมูลราคาแพง ทุกซากปรักหักพังคือตำราเรียนชั้นยอด เขาบอกว่า หากคุณไม่เคยล้มเหลวเลย นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้พยายามสร้างนวัตกรรมที่แท้จริง ความล้มเหลวในโลกของเขาไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือตราประทับแห่งเกียรติยศของคนที่กล้าพอ ที่จะก้าวไปในที่ที่ไม่มีใครเคยไป สาม. ใช้กฎฟิสิกส์กับการทำงาน ทำงานหนักกว่าคนอื่น สอง เท่า The Physics of Productivity ในโลกที่คนพูดว่า work smart not hard มัสก์กลับเชื่อในสมการที่ไม่เคยโกหก ผลลัพธ์เท่ากับความพยายามคูณเวลา เขาทำงาน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไม่ใช่เพราะเขาคลั่งงาน แต่เพราะเขาเข้าใจฟิสิกส์ของเวลา ถ้าคนอื่นใช้เวลา หนึ่ง ปีทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อทำโปรเจกต์หนึ่งให้สำเร็จ แต่คุณทำงาน หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณจะใช้เวลาไม่ถึง ห้า เดือน นี่ไม่ใช่การถวายชีวิตให้งาน แต่มันคือการบีบอัดเวลาเพื่อเร่งอนาคตให้มาถึงเร็วขึ้น สี่. พิชิตปีศาจแห่งความสมบูรณ์แบบ เริ่มก่อน พร้อมที่หลัง Action over perfection ความสมบูรณ์แบบคือกับดักที่สวยงามที่สุด ที่คอยฉุดรั้งไม่ให้เราเริ่มต้น มัสก์ไม่เคยรอให้ทุกอย่างพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เขาปล่อย Tesla Roadster รุ่นแรกออกมา ทั้งที่รู้ว่ามันยังมีจุดบกพร่อง เพราะเขารู้ว่าความเป็นไปได้จะเผยตัวออกมาหลังจากการลงมือทำเท่านั้น จงปล่อยเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ ของคุณออกไปสู่โลก แล้วให้โลกช่วยคุณสร้างเวอร์ชันสองจุดศูนย์ ขึ้นมา ห้า. คิดแบบวิศวกร ทุกอย่างคือระบบ Systems Thinking มองทุกอย่างให้เป็นกล่องดำ Black Box มี Input สิ่งที่คุณใส่เข้าไป Process กระบวนการ และ Output ผลลัพธ์ ถ้าผลลัพธ์ไม่ดีพอ อย่าบ่นแต่จงย้อนกลับไปดูว่าคุณจะปรับ Input หรือ Process ตรงไหนได้บ้าง เขาใช้หลักการนี้ตั้งแต่การออกแบบแบตเตอรี่ ไปจนถึงการบริหารองค์กรทำให้เขามองเห็นปัญหาที่ต้นตอไม่ใช่แค่แก้ที่ปลายเหตุ หก จงโหยหาคำวิจารณ์ที่เจ็บปวด Seek painful feedback Musk บอกว่าคำชมทำให้รู้สึกดี แต่ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น เขาแนะนำให้ไปหาคำวิจารณ์ที่โหดร้ายแต่จริงใจ โดยเฉพาะจากเพื่อนสนิท เพราะคนทั่วไปมักรักษาน้ำใจและไม่กล้าพูดความจริง คำวิจารณ์เปรียบเสมือนของขวัญที่ห่อด้วยกระดาษทราย มันอาจจะบาดมือตอนแกะ แต่มันคือสิ่งเดียวที่จะขัดเกลาให้คุณเฉียบคมขึ้น เจ็ด. ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัว Courage is not the absence of fear. ผมก็รู้สึกถึงความกลัวอย่างรุนแรง มัสยอมรับ แต่ความแตกต่างคือ เขาไม่ยอมให้ความกลัวมาเป็นคนขับเคลื่อนชีวิตเขา เขาเลือกที่จะรู้สึกถึงความกลัว แต่ก็ยังลงมือทำอยู่ดี Feel the fear and do it anyway. การสร้าง SpaceX มีโอกาสล้มเหลวสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตอนแรก แต่เขาทำเพราะเป้าหมายมันยิ่งใหญ่กว่าความกลัว แปด. ผู้นำต้องไม่กลัวเปื้อนมือ Lead from the trenches. ในยุคแรก ๆ ของ Tesla และ SpaceX คุณอาจจะเห็นมัสนอนใต้ท้องรถเพื่อซ่อมมันด้วยตัวเอง หรือแม้กระทั่งล้างห้องน้ำในโรงงาน เขาเชื่อว่าผู้นำที่สั่งงานจากหอคอยงาช้าง ไม่มีทางเข้าใจปัญหาที่แท้จริงได้ คุณต้องลงไปคลุกฝุ่นในสนามรบ ต้องพร้อมที่จะทำงานที่ต่ำต้อยที่สุด เพื่อให้คุณเข้าใจระบบทั้งหมดอย่างแท้จริง เก้า. ทีมไม่ใช่แค่กลุ่มคนเก่ง แต่คือสมการเคมีที่ลงตัว Great teams are a chemical formula. การรวมคนเก่งไว้ด้วยกันไม่ได้การันตีความสำเร็จ มัสเปรียบเทียบทีมเหมือนทีมกีฬาที่ยอดเยี่ยม มันไม่ใช่แค่มีผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ แต่คือการที่ทุกคนเล่นเข้าขากัน มีเป้าหมายเดียวกัน และมีเคมีที่ส่งเสริมกันและกัน หนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยม มีพลังมากกว่าคนเก่งร้อยคนที่ทำงานแบบตัวใครตัวมัน สิบ. คน ไม่ใช่คำตอบเสมอไป More people don't equal more solution. ในโลกธุรกิจเมื่อเจอปัญหาใหญ่ เรามักคิดว่าต้องเพิ่มคน แต่มัสกลับเชื่อตรงกันข้าม การเพิ่มคนที่ไม่เข้าใจปัญหาเข้าไปในทีม มีแต่จะสร้างความซับซ้อนและทำให้การสื่อสารช้าลง บางครั้งการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการลดคนที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วปล่อยให้ทีมที่เล็กแต่เฉียบคมจัดการ สิบเอ็ด. อย่าหลอกตัวเอง ทิ้งไอเดียที่แย่ให้เร็วที่สุด Kill bad ideas fast. การยอมรับว่าไอเดียของตัวเองห่วย เป็นเรื่องยาก แต่การดันทุรังทำต่อไปนั้นเสียหายกว่า มัสเรียนรู้ที่จะล้มเหลวให้เร็ว และถูก Fail fast, fail cheap. การหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น คือการผลาญทำเวลา เงิน และพลังงาน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของคุณ สิบสอง แบรนด์ไม่ใช่โลโก้ แต่คือสัจธรรม A brand is a truth. คุณจะทุ่มเงินการตลาดเท่าไหร่ก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว แบรนด์คือสิ่งที่ผู้คนรับรู้ และรู้สึกเกี่ยวกับคุณอย่างแท้จริง มันคือผลรวมของประสบการณ์ทั้งหมดที่ลูกค้ามีกับผลิตภัณฑ์ของคุณ เทสลาไม่ได้สร้างแบรนด์ด้วยโฆษณา แต่สร้างด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติวงการ และนั่นคือความจริงที่ทรงพลังกว่าคำพูดใด ๆ สิบสาม ถ้าผลิตภัณฑ์ของคุณต้องมีคู่มือ แปลว่าคุณออกแบบผิด Great design is intuitive. มัสก์ยึดมั่นในหลักการนี้อย่างยิ่ง สินค้าที่ดีที่สุดคือ สินค้าที่ผู้ใช้หยิบขึ้นมาแล้ว เข้าใจได้เองโดยสัญชาตญาณ เหมือนกับที่เด็กสามารถใช้ iPad ได้โดยไม่ต้องมีใครสอน การออกแบบที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้มันสวยงาม แต่คือการลบความซับซ้อนออกไป จนเหลือแต่แก่นที่ใช้งานง่าย สิบสี่ คิดให้ใหญ่กว่าตัวเอง ทำเพื่อเผ่าพันธุ์ Think Species Level ทำไมต้องไปดาวอังคาร มัสก์ไม่ได้ทำเพื่อสร้างชื่อเสียงหรือความมั่งคั่ง แต่เขามองว่านี่คือกรมธรรม์ประกันชีวิตสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ Life Insurance Policy for the Human Species การมีโลกเป็นบ้านเพียงใบเดียวนั้นมันริกเสี่ยงเกินไป การคิดในสเกลที่ยิ่งใหญ่นี้เอง ที่ทำให้เขาสามารถทลายกำแพงที่เป็นไปไม่ได้ลงได้ สิบห้า วางไข่ทุกฟองในตะกร้าใบเดียว แล้วเฝ้าตะกร้านั้นอย่างดีที่สุด All in with control นี่คือคำแนะนำที่สวนทางกับตำราการลงทุนทุกเล่ม แต่มัสก์ทำมัน เขาเอาเงินทั้งหมดในเทสลาและ SpaceX เพราะเขาไม่ได้แค่วางเดิมพัน แต่เขากำลังควบคุมตะกร้ามันอยู่ด้วยตัวเอง เขาลงไปคุมการออกแบบ วิศวกรรมและทุกอย่างที่สำคัญ นี่ไม่ใช่การพนัน แต่คือความมุ่งมั่นแบบสุดตัวในสิ่งที่คุณเชื่อและควบคุมได้ สิบหก แรงบันดาลใจเป็นผลลัพธ์ ไม่ใช่จุดเริ่มต้น Inspiration follows action. อย่ารอให้มีแรงบันดาลใจแล้วค่อยลงมือทำ เพราะมันอาจไม่มาเลย แรงบันดาลใจที่แท้จริง จะปะทุขึ้นมาหลังจากที่คุณเริ่มลงมือทำไปแล้วต่างหาก เมื่อคุณเห็นความคืบหน้า เห็นปัญหา และเริ่มเห็นหนทาง นั่นแหละคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะผลักดันให้คุณไปต่อ สิบเจ็ด ซี อี โอ ต้องเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ A C E O is a product. มัสก์เชื่อว่าหน้าที่สำคัญที่สุดของ ซี อี โอ ไม่ใช่การประชุมหรือดูตัวเลขทางการเงิน แต่คือการหมกมุ่นอยู่กับผลิตภัณฑ์ การออกแบบและวิศวกรรม เพราะนั่นคือหัวใจที่สร้างความแตกต่างและขับเคลื่อนบริษัท ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ซี อี โอ ต้องเป็นคนที่เข้าใจผลิตภัณฑ์ดีที่สุดในบริษัท สิบแปด คิดจากหลักการพื้นฐาน ไม่ใช่การเปรียบเทียบ First Principles Thinking นี่คือสุดยอดเคล็ดลับของมัสก์ คนส่วนใหญ่มักให้เหตุผลโดยการเปรียบเทียบ analogy เช่น คนอื่นทำแบบนี้ เราก็ควรทำแบบนี้ แต่มัสก์จะทลายปัญหาลงสู่ความจริงพื้นฐานที่สุด ที่ไม่สามารถย่อยลงไปได้อีก หลักฟิสิกส์ แล้วสร้างคำตอบขึ้นมาใหม่จากจุดนั้น เช่น เขาไม่ได้มองว่าแบตเตอรี่ราคาแพง แต่เขาถามว่าแบตเตอรี่ทำจากอะไร ราคาวัตถุดิบเหล่านั้นในตลาดโลกคือเท่าไหร่ แล้วเขาก็พบว่าเขาสามารถสร้างมันได้ในราคาที่ถูกกว่ามหาศาล สิบเก้า คนธรรมดาก็เลือกที่จะไม่ธรรมดาได้ Ordinary people can choose to be extraordinary. Musk ไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังพิเศษ เขาคือคนธรรมดาที่เลือกที่จะคิดต่าง ทำต่าง และท้าทายกฎเกณฑ์เดิมๆ เขาเชื่อว่าความพิเศษไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่คือผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับโลกในแบบที่มันเป็น และลุกขึ้นมาสร้างโลกในแบบที่มันควรจะเป็น ยี่สิบ ถ้ามันสำคัญพอ จงทำ แม้ว่าโอกาสชนะจะริบหรี่ If it's important enough, do it. และนี่คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุด หากบางอย่างมีความสำคัญมากพอ คุณควรจะลองทำมัน แม้ว่าโอกาสสำเร็จจะดูเลือนรางก็ตาม เพราะในท้ายที่สุด ความเจ็บปวดจากการล้มเหลว ก็ยังดีกว่าความทรมานจากการเสียดายที่ไม่ได้แม้แต่จะลองทำมันเลย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่บทเรียน แต่คือปรัชญาการใช้ชีวิตที่ท้าทายให้เราทุกคน ปลดปล่อยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของตัวเองออกมา โลกไม่ได้รอฮีโร่ โลกกำลังรอคุณลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลง